ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผมทีเอ็ก Bonball นะฮะอยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ patch อัปเดต ใครได้เล่นแล้วบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ หลังจากอัปเดต คงจะผิดหวังกับ ZUMWALT น่าดูนะ เพราะว่าตอนที่ก่อนอัปเดตเนี่ยเขาให้มา สี่ burst เพื่อทดลองเล่น แต่ตอนนี้ถูก nerf เหลือ สาม burst แล้วนะฮะ แต่ สาม burst ก็จึงถือว่าโกงและเป็นเรือทองที่อาวุธหนักของจริง หนักยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะ วันนี้ผมจะติดเป็น โอ เอส ยู นะฮะ สาม ป้อมนะครับ แล้วก็ Type สี่ศูนย์สาม จรวด สาม อัน แล้วก็ Rapid มาดูกันว่าเจ้านี่จะทำ damage เนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้บอลนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ของเจ้านี่เลือดได้ buff สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะ ความเร็ว ยี่สิบหกจุดห้า น็อต เลี้ยวง่ายมาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็เรดาร์ยังไกลอยู่นะครับ สิบจุดสี่ พิสัยโซน่าแค่ ศูนย์จุดแปด นะครับ นอกนั้นอาวุธเนี่ยได้ buff เป็นจรวดอย่างเดียว ที่เหลือก็ตามน้ำเลย โอเค เราไปดูกันว่าเจ้า ZUMWALT เนี่ยพิษสงมันโหดขนาดไหน ไปดูกันครับ ฉันจะเล่นล่องหนให้นายเห็นว่า ZUMWALT ของฉันเนี่ย มันโหดเหี้ยมแค่ไหน ว้าว เจอคนครบเลยว่ะ ระบบจับคู่ดีขึ้นว่ะ ยิงเช็คไปหน่อย โอ้ Missouri ว่ะ missile สามไปแล้ว โอ้ แอนิเมชัน missile เปลี่ยนไป ยิงเช็คไป Missouri Missouri บอกให้กูได้เกิดบ้างเถิด อย่าเพิ่งคุมกำเนิดผมก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะ Missouri นายต้องไปแล้วแหละ อุ้ย Arsenal ship เล่นแม่งก่อนเลย มันกัน Arsenal ดีจังวะ เฮ้ย Arsenal มันกัน missile ดี เอฟ สิบเจ็ด ได้หมดเลยวะ ใครเขามาบังวะเนี่ย วอลีแอก หลบดีกันจังเลยแต่ละคำเนี่ย หลบดีมากเลยนะฮะ ผมยิงเขาไม่ได้เลยเขาแอบแบบเออ เขายังไม่เห็นเราเลยนะว่าเรา stealth อยู่นะฮะ โอ้ stealth จัดครับผม พอฝั่งเรามีเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างโกงเลยเดี๋ยวฝั่งเขามีอาร์เซนอลนะฮะ มาดูกันว่าเขาจะเจอเราไหม เช็คก่อนเขาอยู่ไหนกัน ต้องอยู่สักที่แหละ อุ้ยเราจะหลบเขาได้ไหมเนี่ย โอ้ยเราโดน spot แล้วแล้วเราจะหายตัวยังไงล่ะเนี่ย มันยิงมาแล้ว เป็นล้าน missile เป็นล้าน อุ้ย เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด หืม ยิงโดนด้วยนะ กันแล้วกันอีกกันแล้วกันอีก มองไม่เห็นนะฮะถ้ามองเห็นยิงไปแล้วจริงๆ ไข่วะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ซัมวอลเหรอ ยิงตรงนู้นแล้วกัน น่าจะอยากยิงเราอยู่นะฮะ อุ้ยเอเอโคตรกันโคตรดี โอ เอส ยู กันดีจัด ผมรอดตายเพราะ โอ เอส ยู ฮะ ถ้าหิวแบบนี้จัดให้ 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 นะดู เอ เอส ยู กัน โอ้โห กันได้ลูกหนึ่งว่ะ ฆ่าฉันให้ตาย อ้าว ฉันหลบหลังแท่นแล้วยังเห็นฉันอีกเหรอ คือมันมี มันมี bomber อยู่สองลำนะฮะ มันมีโดรนอยู่สองลำอ่ะ เกิดเพื่อนๆไม่ยิงก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ยิงไปฮะ อ่ะ แตกหนึ่ง ไม่โผล่มาด้วยนะ ฮันแน่ซัมวออยากโดนอยากโดนซัมวออยากโดน ซัมวออยากโดนเอาไปดิ ซัมวออยากโดนก็ไม่บอก ซัมวออยากโดนก็ไม่บอก มันรอดได้ไงวะฮะเอ้ย เรียกไปดีไปดี ไคลินยิงไคลินลำเดียวแล้วปะเนี่ย แสนไปดีแสนไปดี สวัสดีไคลินไคลินลายสวยนะไคลิน เราไม่มีลายนี้นะเนี่ย โอ้ยมันหนีไปฝั่งซ้ายมันยอมตายโคตรเชื่อแม่งเลย โคตรเชื่อเลยฮะ เออยอมตายแบบ ยอมตายอ่ะ อ้าวซัมวอลสวัสดีฮะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก หวัดดีโหจรวดสี่เบิร์ดเลย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเอามา กะจัดหนักเลยเด โถเอ้ย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกโถเอ้ย จบเป็นล้านแต่เพื่อนตาย <laughs> น่าสงสารว่ะ โคตรโหดโอ้โหมา เดี๋ยวเราจะทำการอ้อมไปทางนู้นผมจะอ้อมไปทางขวาเพื่อเอา ซี วี เรามี ซี วี เอ้ยตานี้เรามี ซี วี โอ้ยตายเถอะเมื่อกี้เราไม่มี ซี วี นะฮะ อาวุธเราเลยก็ไม่ได้ใช้เลย ยิงเช็คไปน่าจะอยู่นู้นนะ เอ็งไปเอาอะไรพอร์ตรอยาว โอเคเราเห็น คัตเตอร์แล้วโอเค แล้ว ซี วี มันอยู่ไหนวะ ซี วี มันน่ะ โอ้โดนเห็นว่ะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว เป็นไปได้ อ๋อ ซี วี มันอยู่นู่นนะฮะ โอเค เห็นแล้ว เราเห็น ซี วี มันแล้วครับ ไม่ทันแล้วเพื่อน ฉันมาหานายแล้ว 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 นายหลบฉันไม่ทันหรอก ฉันมายิงนายแล้ว ฉันมายิงนายแล้ว ฉันก็ลืมปล่อย missile ไอ้บ้าเอ้ย นี่มันรอดเพราะฉันเล่นไม่ถนัดนะเนี่ย เฮ้ย มันรอดหรือมันถึกวะ ทำไมมันไม่เป็นไรเลยอะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย เออ งงเหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันแรงอย่างงี้ ตอนผมโดนไปผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ และเชนายอนก็แตกซะแล้ว ยิงไปดิ เอ้ย แม่ง เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด ว่ะ อ้าวชิบหายแล้ว ฝั่งนู้น เหมือนผมจะโดนลุม เพื่อนอยู่ไกลจังเลย โอเค มันไปทางนู้นนะ มันไม่ได้ไปทางนู้น มันเอากู มันเอากู มันเอาเอกู มันเอาผม โอเค มีคนมาช่วย สู้ไป สู้ไป เอากูเหรอ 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 เอาผมละครับ เอาผมละครับ อ้าว เรือดำน้ำโดโรเกียวกิ หวัดดี มันต้องเล็งตลอดเลยนะ ถ้าเล่นบนคอมอ่ะ จริงๆนะครับ ไม่งั้นมันยิงไม่ได้นะ มันไม่ได้ล็อกเป้าแบบในมือถือให้นะฮะ โอเค เคลียร์ เรือลำเดียวแล้ว สบายแหละ <laughs> เจอซัมวอลเทพเข้าไป อึ้งเลยแค่นี้ ไม่ต้อง ทำใจเย็นไม่ต้องตกใจ เป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องเต้นเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โคตรโหดครับ ZUMWALT ผมบอกเลยว่า ดี เอฟ สิบเจ็ด นี่ตกรอบเลยเจอ missile ของผมเข้าไป และผมก็เก็บไปครับตอนสุดท้าย อ้าว และมึงก็ลาดไป <laughs> นี่แหละครับความสามารถของเจ้า ZUMWALT แบบใหม่ ถ้าสี่ burst นะผมบอกเลยสนั่นหวั่นไหว นะฮะ เราพบกันใหม่ทุกคน โชคดีเจอปืน